หลวงพ่อองค์นี้เหรอ
หลวงพ่อสอน เดิมทีก็เป็นคนที่นี่ แต่ว่าหางานหลักแหล่งจริงๆยังจังทำที่นี่ไม่ได้มันก็เลยไปเล่นดนตรีกับคณะลิเก <laughs> หายหัวไปตั้งหลายปี
เล่นดนตรีคณะลิเกเหรอ
อืม มีอะไรเหรอ
แล้วไงอ่ะแล้วนางบัวมันเกี่ยวข้องอะไรกับหลวงพ่อองค์นี้อ่ะ
มันเกี่ยวอะไรไม่รู้นะ รู้แต่ว่าตอนที่มันกลับมาที่นี่เนี่ยมันมาพร้อมกับนางบัวที่เริ่มตั้งท้องแล้ว
อ้าวงั้นก็เป็นผัวนางบัวงั้นเหรอ
ทุกคนที่นี่คิดอย่างนั้นนั่นแหละแต่สอนมันปฏิเสธไง มันบอกว่านางบัวเนี่ยเป็นเมียของคนรู้จักที่มันรักแล้วก็เคารพแล้ว <laughs> มันก็ยกบ้านยกที่ดินให้นางบัวเลยนะแล้วมันก็เนี่ยบวชไม่สึกอยู่เนี่ย
หลวงลุงจ๊ะ ฉันพาแม่มาถวายภัตตาหารเพลจ้ะ
นางบัว
พาโยมบัวไปที่ศาลาไป
จ้ะ ไปจ้ะแม่
อืม อืมนางบัว เออส่วนนั้นนางชบาหลานสาวของหลวงพ่อ หลวงพ่อให้นางชบาเนี่ยมาช่วยดูแลนางบัว
ฉันชักอยากจะรู้มากกว่านี้แล้วสิ นิมนต์ท่านน่ะมาถามให้หายสงสัยหน่อยสิ
จะให้ถามตรงๆเลยเหรอ ไม่ได้อะไรขึ้นมา
เอ้าทำไม
เพราะฉันเองก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีปัญหากับนางบัวกับลูกชายของมันเหมือนคุณนายนี่แหละ
หลวงลุงอิ่มแล้วเหรอจ๊ะ
หลวงพี่ ฉันอิ่มแล้วเหรอคะ
พอแล้ว แบ่งทำบุญให้ชาวบ้านเขาบ้าง
แม่บัวเขาห่วงว่าหลวงลุงจะไม่อิ่มอาหารของคนอื่น จะถูกปากหลวงลุงเท่าของแม่บัวได้ยังไง
<laughs> มันก็จริงถึงได้กล้าบอกใครต่อใครอ่ะว่ารู้จักแม่ครัวฝีมือดีไง
แนะนำให้ทำแต่งานแม่ครัวอยู่บ่อยๆเนี่ย งานนางรำฉันก็ยังคิดถึงอยู่นะหลวงพี่
อืมนั่นน่ะสิ นี่ไม่ได้รำนานๆพานจะลืมวิชาครูไปหมดแล้วเนี่ย
<laughs>
<laughs>
นมัสการครับหลวงพ่อ
อ่าเจริญพรโยม
เออผมชื่อชูศักดิ์ครับพอดีได้ข่าวว่าแม่ครัวที่นี่ฝีมือดีมากเลยก็เลยตั้งใจจะมาติดต่อไปทำครัวงานบุญนะครับ
อ้าว ก็มาพอดีเลยเจอเจ้าตัวไง นี่ โยมบัวเป็นแม่ครัวที่นี่
อ๋อแม่บัวคนนี้นี่เองโอ้ได้ข่าวว่าสู้ชีวิตมาเยอะ เอ๊ะเมื่อกี้ผมได้ยินว่าเป็นนางรำอย่าบอกนะครับว่าเป็นนางรำด้วยอ่ะโอ้โหถ้าอย่างนี้เนี่ยไม่ธรรมดาแน่ๆเลย
เมื่อก่อนแม่บัวเคยเป็นนางเอกคณะลิเกเลยนะจ๊ะ
โอ้โหมิน่าล่ะทุกวันนี้ถึงยังสวยอยู่เลยเอ๊ะแล้วแต่ก่อนที่อยู่คณะลิเกเนี่ยอยู่คณะไหนแล้วก็ทำนานหรือยังแล้วทำไมถึงเลิกอะจ๊ะ
เรื่องนี้คงต้องให้แม่เล่าอะจ๊ะเพราะว่า ฉันก็ยังไม่เคยแม่พูดถึงเรื่องนี้เลย แม่จ๊ะแม่เล่าให้ฉันฟังหน่อยได้ไหมจ๊ะ นะจ๊ะแม่นะ
อ๋อ เรื่องมานานมาแล้ว ไม่มีอะไรต้องพูดถึงหรอก ทุกวันนี้มีชีวิตอยู่กับปัจจุบันก็พอแล้ว
ใช่จ้ะ ตามที่หลวงพี่ว่าเลย
รู้มาแค่นี้เนี่ยนะ
แต่ ผมก็พยายามถามให้มากที่สุดแล้วนะครับพ่อกำนัน
แสดงว่านางบัวมันต้องมีอดีตอะไรที่ไม่อยากจะพูดถึง
จะให้ฉันลองหาคนอื่นถามดูอีกทีไหมจ้าพ่อกำนัน
ไม่ได้ ส่งคนไปขนาดนี้หลวงพ่อยังช่วยปกปิด คืนส่งไปอีก หลวงพ่อก็รู้ตัวดิ เฮ้ย
อ๋อจ้ะ นี่ ดู ไปเดี๋ยวฉันไปส่ง
ขอบใจนะ
เมื่อก่อนนี่นะฉันก็ไม่เคยสนใจเรื่องที่มาที่ไปของนางบัวมันหรอก แต่พอมารู้แบบนี้ เออมันชักน่าสนใจนะ <laughs> มันต้องมีอะไรแน่ๆหลวงพ่อถึงได้ช่วยปกปิด
นางเอกคณะลิเกเหรอ กำลังวาดรูปใครอยู่เหรอคะ
ผมไม่รู้ แต่เสียงระนาดเนี่ย ทำให้ผมนึกถึงใครบางคน คนที่ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร
คณะลิเก ภาพวาดนางรำ นางเอกลิเกเหรอ หรือว่า
หรือว่าอะไรคุณนาย
เปล่าหรอกแค่ยังสงสัยอยู่ ฉันต้องรู้เรื่องนี้ให้ได้ เป็นอะไรมากไหมจ๊ะ มาฉันช่วยเอง เธอเจ็บมากไหม
ฉันไม่เป็นไรจ้ะ ขอบคุณมากนะจ๊ะ คุณ
ฉันเพ็ญแสงจ้ะ
ขอบคุณมากนะจ๊ะ คุณเพ็ญแสง ฉันชื่อบัวจ้ะ
ฉันแวะมาทำธุระที่อัมพวานะจ๊ะ เห็นเขาว่ากันว่าพระที่นี่รูปงาม ฉันก็เลยแวะมากราบไหว้อะจ๊ะ เอ่อ ว่าแต่แม่บัว มาทำอะไรที่นี่คนเดียว ลูกเต้าอะมีไหม
มีจ้ะ ฉันมีลูกชาย แต่ว่าเขาไปทำงาน ฉันเป็นคนชอบไปไหนมาไหนคนเดียว ไม่อยากเป็นภาระลูก
เก่งจัง แล้วสามีของเธอก็ทำงานด้วยใช่ไหม
สามีของฉัน เขาเสียแล้วค่ะ
งั้นเธอก็เป็นแม่ม่ายเลี้ยงลูกมาคนเดียวตลอดนะสิ
ค่ะ
นานเท่าไหร่แล้ว
ก่อนที่ลูกชายของฉันจะเกิด
ฉันเสียใจด้วยนะ ฉันก็มีลูกชายเหมือนกัน ฉันดูแลเอง เลี้ยงเอง สามีเขาไม่ใส่ใจหรอก เพราะเขาคิดถึงแต่ผู้หญิงคนอื่น
เข้มแข็งเอาไว้นะคะคุณ ถึงฉันจะช่วยอะไรคุณไม่ได้ แต่ถ้าวันไหนที่คุณไม่สบายใจ ก็แวะมาที่อัมพวา แล้วก็มาที่วัดนี้ มาถามหาฉันนะคะ ฉันพร้อมที่จะเป็นเพื่อนรับฟังความไม่สบายใจของคุณค่ะ
ได้ไปคุยด้วยตัวเองเนี่ยพอจะหายข้องใจอะไรบ้างไหม
ก็บ้างนะแต่ก็ยังไม่หมด
บางทีถ้าเล่าให้ฟังหมดเนี่ยฉันอาจจะช่วยหายข้องใจหมดก็ได้นะ
เรื่องของฉัน
กับสามี มาตามหาถึงที่นี่เพื่อจะรู้เรื่องราวของผู้หญิงคนอื่นเนี่ยโอ้ยมันเดาได้ไม่ยากหรอกมันคงไม่พ้นเรื่องของผัวผัวเมียเมีย ถ้าอยู่กับสามีแล้วไม่มีความสุขเนี่ยนะอยากจะแวะมาหาความสุขที่นี่เมื่อไหร่ก็ได้นะฉันยินดีจัดให้เต็มที่เลยอ่ะ
เราก็แค่น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าอย่าหวังอะไรมากกว่านั้นเลยไม่งั้นโอกาสที่จะเข้าถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรค จะไม่มี
ฉันแค่อยากชวนให้มาแวะพักผ่อน
วันนี้ฉันพอแค่นี้ แต่ฝากไว้นะปัญหาของกำนันกับนางบัวจะจัดการยังไงก็เรื่องของกำนัน แต่ถ้าสืบเรื่องนางบัวตอนเป็นนางเอกลิเกให้ฉันมากเท่าไหร่ ฉันก็จะสนับสนุนกำนันมากขึ้นเท่านั้น
เจื้อยแจ้วแววเสียงสำเนียงขับร้องคร่ำครวญลาสาวแม่กลองล่องลอยเมื่อคืนข้างแรม กรุ่นหอมไอทะเลเคล้าแก้ม มนรักแม่กลองแทรกแซม